สวัสดีครับ พี่น้อง ชาว YouTube ทุกท่านนะครับ พูดถึงเรื่อง พระเครื่อง พระปิตา นะครับพูดถึงเรื่องพระปิตา นะมีคนถาม มา ว่า แขวนพระปิตามีดีอย่างไรนะ ผมจะอธิบายอย่างนี้นะครับพระปิตา มีพุทธคุณ ในด้าน เมตตามหานิยม แคล้วคลาดปลอดภัยค้าขายร่ำรวย นะครับ บันดาลโชคลาภ นะครับประมาณนี้นะครับ สำหรับ ท่านที่แขวนพระปิตานะครับ นะ พระปิตารุ่นนี้ เป็นรุ่นสร้างมหาเจดีย์นะครับโดย ท่านอาจารย์การุณ เจ้าอาวาสวัดป่าผาสุการาม อำเภอหนองบัวซอจังหวัดอุดรธานีท่านได้จัดสร้างขึ้นนะครับ เฉพาะรุ่นนี้นะครับมีรุ่นเดียวแล้วก็เป็นรุ่นแรกและรุ่นสุดท้ายด้วยนะครับนะครับ มีรุ่นเดียวนะครับ พระปิตารุ่นนี้นะครับเรียกว่า พระปิตามหาลาภ พิมพ์ ปกโพนะครับพิมพ์ปกโพ รุ่นสร้างมหาเจดีย์นะครับ ในเรื่องพุทธคุณเนี่ย เด่นมากนะครับเพราะท่านอาจารย์การุณ ท่านเก่งในด้าน เมตตามหานิยมนะ แคล้วคลาดปลอดภัย ค้าขายโชคลาภประมาณนี้นะครับนะ และอีกคณาจารย์อีกหลายท่านนะครับได้ปลุกเสก อธิษฐานจิตนะครับ นะ เพื่อแจกจ่ายให้ผู้ที่มาทอดกฐินในวัน ถวายกฐินนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับนะ นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เรียกว่า พระปิตา พิมพ์ปกโพนะครับพระปิตาพิมพ์ปกโพนะครับ นะรุ่นสร้างมหาเจดีย์ รุ่นแรกและรุ่นเดียวเท่านั้นนะครับ เฉพาะรุ่นนี้นะมีสร้างครั้งเดียวแค่นั้นนะครับ นะ ต่อไปเราก็จะไปดูรายละเอียดของพระองค์นี้นะครับ เชิญครับ ครับช่วงนี้เป็นช่วงที่มาดูรายละเอียดของ พระปิตาองค์นี้นะครับ นะพระปิตาองค์นี้มีรหัสประจำองค์นะครับ คือรหัส ศูนย์สองนะครับ นะ รหัสศูนย์สองของ ประจำพระองค์นี้นะครับรหัสศูนย์สองนะครับ รหัสประจำพระองค์นี้นะครับพระปิตา มหาลาภพิมพ์ปกโพนะครับ รุ่นแรกนะครับของวัดป่าผาสุการามนะครับ นะมาดู รายละเอียดของ พระ ปิตามหาลาภ รุ่นนี้นะครับ ก็จะมีมวลสารนะมี เนื้อหามวลสารนะครับมี เนื้อหาหลักก็จะเป็น ปูนนะครับเป็นปูน นะเป็นมวลสารหลักนะครับแล้วก็จะมี มวลสารส่วนผสมนะครับจะเป็น ผงพุทธคุณนะครับ ผงผงพุทธคุณนะ ก็จะได้แก่ผงเกสร ดอกไม้ร้อยแปดนะครับ และผง ว่านนะ <coughs> และมีผงวิเศษนะครับ นะ เป็นส่วน ผสมของ การสร้างพระปิตารุ่นนี้นะครับนะ ผงวิเศษก็จะประกอบไปด้วย แร่พลอยนะครับแร่หินสีขาวนะครับ แล้วก็ ผง ทรายเงินทรายทอง นะครับและอีกเยอะแยะนะครับ หลายชนิดนะครับที่นำมารวมกันเป็น ผงวิเศษนะครับ เพื่อคลุกเคล้ากับ เนื้อหาหลัก จัดทำเป็น พระปิตารุ่นนี้นะครับนะ ลักษณะก็จะออกมาเป็นเม็ดสีดำนะ สีแดง สีขาว สีเขียวนะครับ ลักษณะขององค์พระนะครับลักษณะของผงพุทธคุณ ที่จะปรากฏอยู่ในองค์พระนะครับ เราไปไล่ดูกันเลยครับนะอันดับแรกก็ดูนะ แร่แคนไซต์นะครับที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับนี่ครับ นะ นะครับนี่ครับแร่แคนไซต์นะครับ เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ หลังจากที่พระสร้างมาได้ประมาณยี่สิบปีนะครับ ก็จะเกิดแร่แคนไซต์ขึ้นนะครับนะ ต่อไปก็ดู นะครับดูไปเรื่อยๆนะครับเห็นไหมครับนี่ครับ นะแร่แคนไซต์นะครับ เกิดอยู่ตรง หน้าขององค์พระพอดีเลยนะครับนี่ครับนะ นะครับต่อไปก็มาดู แร่ พลอยนะครับเป็นพลอยนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับนี่ครับ นี่ครับ พลอยสีเขียวระยิบระยับเลยทีเดียวนะครับ อ่าโอเคนะครับนะ นะเห็นไหมครับ นะครับ นะเห็นไหมครับ พลอยเขียวระยิบระยับเลยนะครับนะ อยู่ตรง ใบหูของหลวงพ่อพอดีเลยนะครับ นะ อ่าครับ พลอยสีเขียวนะครับ นะ บรรจุอยู่ใน ผงวิเศษ นะ ที่นำมาผสมเป็นมวลสารของพระ ปิดตา องค์นี้นะครับนะ ครับ เรามาดูกันต่อครับดู สีสีเหลืองนะครับนะครับเม็ดสีเหลืองนะ นะครับดูเม็ดสีเหลืองก็จะเป็น เกสร เม็ดเกสรนะครับเม็ดเกสร ดอกไม้ร้อยแปดนะครับ นะครับ นี่ครับ นี่ครับเม็ดสีเหลืองนะครับ นี่ครับ เป็นเม็ดเกสรดอกไม้ร้อยแปดนะครับ ก็จะมี ตะไบทองนะครับหรือ ทรายทองนะครับตรงนี้ครับ นะ ตรงนี้ครับเรียกว่าเม็ดทรายทองนะครับนะ แล้วก็มี เม็ดเขียวนะครับอยู่ใกล้ๆนะครับนี่ครับ นะครับ ต่อมาก็จะเป็นทรายเงินนะครับ นะครับ นะครับ ครับเม็ดทรายเงินนะครับนะ นี่ครับเม็ดทรายเงินนะครับ นะ นะครับ เม็ดทรายเงินมาดูเม็ดทรายทองอีกนะครับ ตรงนี้ครับ นะ นี่ครับ เม็ดทรายทองนะครับ นะครับ ก็มาดู ดูไปเรื่อยๆนะครับดูไปเรื่อยๆนะ ดูไปเรื่อยๆก็จะเห็นเม็ด ทรายเงินนะครับเป็นจุดเป็นจุดนะครับ ตรงนี้ครับ นะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ จะชี้ให้ดูนะครับจะชี้ให้ดูครับ ชี้ให้ดูเห็นนะครับนี่ครับ นะครับเม็ดทรายเงินนะครับ นะ ผงพุทธคุณก็มีนะครับ มีค่อนข้างเยอะนะครับ พระองค์นี้ นะ มาดูนะครับ นี่ครับเม็ดทรายทองอีก นะครับ นะเห็นนะครับ นะครับ นี่ครับ นี่ครับ เม็ดทรายทองนะครับ นะ นะ ตรงนี้จะเป็นทรายเงินนะครับ นะครับ นะ